สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 13 มิถุนายนนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขสำคัญเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้ง CPI ดัชนีเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมผลการประชุม FOMC เดือนมิถุนายนซึ่งเป็นการประชุมรอบไตรมาสและก็ทำให้มีตัวเลขที่สำคัญออกมามากมายเลยนะครับต้องมาตีความกันว่าตัวเลขดังกล่าวจะส่งผลต่อทองคำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion นะครับไปดูมุมมองของทางคุณวิโรสินีเลยครับหลังจากที่ CPI ออกมาดีแต่ว่า dot plot ของ FED เองออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับแล้วคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนผลประชุม FOMC รวมถึงถ้อยแถลงของประธาน FED มีประเด็นไหนที่น่าจับตาบ้างครับ
ถ้าเราจะแบ่งย่อยก็แบ่งเป็น 3 ประเด็นหลักๆเนอะ 1ก็คือมติเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ย
อือฮึ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ตลาดรับรู้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ประเด็นที่2ก็คือมุมมองเศรษฐกิจเนี่ยเขาปรับมุมมองว่ามีความแข็งแกร่งขึ้น เศรษฐกิจอเมริกานะ ก็จะแบ่งเป็นเรื่องมีการปรับประมาณการตัวเลขเงินเฟ้อในอนาคตว่ายังคงอยู่ในระดับแบบเนี้ย
อืม
ระดับสูง
ครับ
ปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปมองว่าตัวเลขตลาดแรงงานถ้าไปเทียบกับก่อนเกิดโควิดเนี่ยแข็งแกร่งพอๆกันเลย
อืม อ๋อครับ
ซึ่งการมองประเด็นแบบนี้คือเขาไม่น่าจะรีบลดอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วใช่
รีบลดดอกเบี้ยอืมๆๆ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือเป้าหมายเขาบอกว่า เรียกว่าไงอะ ค่ามัธยฐานของอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวเนี่ย
ครับ
ปรับเพิ่มขึ้นจาก 2.6 เป็น 2.8 แต่ว่าดอกเบี้ยในระยะยาวที่เขาเคยมองว่ามันน่าจะกลับไป 2.5 หรือ 2% เนี่ยมันไม่ใช่ ตอนนี้เขาปรับเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
2.8 แล้ว และตัว dot plot คือเปลี่ยน เดิม dot plot ของเดือนมีนาเนี่ยโฟกัสกันที่ 3 ครั้งในปีนี้เนอะ
ครับ
รอบนี้ก็คือมีทั้ง
อือฮึ
2 และ 1 ก็คือมีคณะกรรมการ FED ทั้งหมด 8 ท่านน่ะเห็นด้วยว่าควรจะปรับลด 2 ครั้งในปีนี้ แต่อีก 7 ท่านมองว่าแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว
อืม โอ้ก็สูสีนะคะแนน
แล้วก็มีอีก 4 ใช่ สูสีคือมันเปลี่ยนได้ อนาคตเปลี่ยนได้
ครับ
แล้วก็มีอีก 4 ท่านบอกว่าไม่ต้องลดเลย
อืม
ซึ่งทั้งหมดคือ 19 ท่านมองเห็นว่าไม่ควรจะรีบลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นผลเชิงลบกับทองโดนกดลง
แต่ก็ลงไม่เยอะนะคุณวิโรสินี
เพราะว่าวันศุกร์ยังมี BOJ ค่ะ
อ๋อ
ตลาดยังมีข่าวที่ รอคอยอยู่ ยังไม่หมดทุกอย่าง
อืมๆๆคือตอนแรกมองตัว
ค่ะ
dot plot มันมีโอกาสเหลือ1ครั้งกับไม่ลดเลยเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันน่าจะกดร่วง2,300เนาะแต่สุดท้ายก็2,030ยังลงไม่ถึงเลยนะครับ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การหมายถึงเปอร์เซ็นต์ที่คณะกรรมการมองว่าไม่ควรลดเลยมีแค่4ท่านเท่านั้นเอง
อืม
เพราะตอนนี้มันจะสูสีระหว่าง2กับ1
อืมๆ ครับ
2มอง8คน แต่1มอง7คน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่าตลาดมันก็ยังมีตัวเลือก2กับ1เป็นหลักไม่ใช่0
อืมๆอย่างงี้เทคนิค
ค่ะ
เรามองยังไงต่อครับ
เทคนิคตอนนี้เขาเสียทรงเมื่อวานคือราคา ลากขึ้นไปเพราะตัวเลข CPI กับ Core CPI ออกมา
อา
ต่ำกว่าคาดทั้งคู่ก็คือลากขึ้นแล้วมาโดนกดด้วย FED
ครับ
ปรากฏว่าเวลาลากไปแล้วเขาก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยนเทรนได้แล้วก็กดลงมาก็ยังเสียทรงอยู่ค่ะราคาก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอยู่แต่ทีนี้ว่าพรุ่งนี้เขาจะมี
อือฮึ
BOJ พอมี BOJ ปุ๊บเราก็ต้องเผื่อตลาดว่าเอ้ย BOJ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าถ้ามีเซอร์ไพรส์ราคาอาจจะดีดขึ้นสุดท้ายก็ดีดขึ้นเพราะลง แต่ถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์เทคนิคเขากดอยู่แล้วราคาก็ลงได้ต่อเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ถ้าดีดขึ้นดีดขึ้นได้ไปแค่ไหนครับคุณโรสินี
ยังมองว่าไม่เกินไม่มีทางทะลุ 2,367 ในเคสที่เขาเซอร์ไพรส์นะไม่ทะลุ
อ้อ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่เซอร์ไพรส์ไอ้2340ถือว่าแกร่งอยู่แล้วต้านตรงนั้นมันคือการต้านแกร่งอยู่แล้วค่ะ
อือฮึๆ
หายาก
แล้วถ้าเกิดว่าร่วงลงมาจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ร่วงลงมาตอนนี้ประเมินแค่2296ก่อนว่ามีแรงเด้งได้ไหมก็คือคนที่เล่น
ครับ
short อย่างวันนี้เราจะเปิด short กันเลยที่2313เพราะว่าเขาหลุดลงมาแล้วแหละตอนนี้ spot อยู่12แล้วเราก็เปิดตรงนี้ก่อนไม้แรกแล้วก็เผื่อไม้ถัว2331ตั้ง
อืม
SL ที่42อันนี้เคสที่เราไม่ได้เผื่อ BOJ นะตั้ง SL ไว้ 42
อืมๆ ครับ
แล้วเวลาเขาลงแนวปิดเนี่ยก็คือ 2,300 2296เพราะถ้าเกิดเขาลงมาเขายังไม่หลุด90เขาเด้งใหม่ได้
ครับ
เพราะยังมีข่าวรอเขาอีกหลายๆอย่าง ที่ยังสามารถทำให้ลงแล้วเด้งลงแล้วเด้งแต่เห็นว่า
อืม
high ต่ำลง low ต่ำลงแล้วนะ
อาๆ BOJ นี่คือทราบผลในช่วงสายๆพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
โอ้เวลาเขาจะไม่แน่นอนค่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่เขาจะเริ่มประชุม 9:30 นตอนเช้าเนาะแล้วเขาก็จะไปสิ้นสุดช่วงบ่ายๆเพราะฉะนั้นผลอาจจะ
อือฮึ อ๋อ
ไอ้ผลเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะออกเลยแต่ไอ้คำพูดเรื่องเงินเฟ้อเป็นยังไงมีโอกาสไหมที่เขาจะลดการซื้อพันธบัตรเนี่ยจะยืดเยื้อ
ครับ ตลาดคาดการณ์ยังไงอะครับ
ตอนนี้ตลาดคาดการณ์ว่าเรื่องดอกเบี้ยเขาไม่น่าจะขึ้นเพราะว่า
อืม
BOJ เขาติดประเด็นเรื่องหนี้ภายในประเทศหนี้ภายนอกประเทศเขาสูง
อือฮึ
ถ้าเทียบเป็น GDP เนี่ย 263% ของ GDP เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยมันเป็นเรื่องยากของเขาแต่เขาจะไปเล่นเรื่องลดการซื้อพันธบัตรลงได้ไหมถ้าลดการซื้อพันธบัตรได้ทองก็ยังเป็นบวกหมายถึงจะเป็นประเด็นบวกกับทองเล็กๆแต่ถ้าเกิดไปเล่นเรื่องเดี๋ยวจะแทรกแซงมีเงินบางส่วนที่สามารถเข้ามาแทรกแซงค่าเงินได้อันนี้ทองจะบวกได้เยอะ
ครับ อือฮึ อืมอืม
แต่ก็อย่างที่เราเคยเห็นคือเวลามีผลบวกกับทองทีไรมันไม่ยั่งยืนเนาะมันบวกรับข่าวเสร็จปุ๊บมันก็จะลงเพราะว่าเขาไม่ได้แทรกต่อเนื่องอะเขาแทรกแล้วเขาหยุดแทรกแล้วเขาก็หยุด
<chuckles> ครับ ก็ลงอืม อาแล้วก็สุด
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นค่าเงินเยนเขาแบบเวลาแข็งค่าปุ๊บเดี๋ยวมันก็กลับอ่อน
แล้วเวลาเขาแทรกเขาก็ไม่ค่อยบอกนะญี่ปุ่นเนาะอยู่ดีๆเขาจะทำเลยใช่ไหมครับ
ไม่บอกก่อน ใช่ถูกต้องไม่บอกก่อนค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็มีโอกาสเด้งไหมครับ
คือตอนเนี้ยเรามองว่าโอกาสเด้งมันมีน้อยเพราะเราตัดเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเขาอะทิ้งลง
อาครับ
แต่เหลืออีกแค่2ประเด็นที่ไม่สามารถที่จะ
คาดการณ์ได้
คาดการณ์ได้แน่นอนนะก็คือเรื่องลดการซื้อพันธบัตรเพราะเขาพยายามที่จะลดมันอยู่แล้ว
อืม อา
และเขาจะลดเท่าไหร่เนี่ยคาดการณ์ไม่ได้เป็นตัวเลขกับอีกประเด็นหนึ่งคือจะพูดในเชิงว่าอนาคตข้างหน้าเขายังมีเงินบางส่วนที่สามารถเข้าไปซื้อค่าเงินเวลาที่ค่าเงินเขาอ่อนไปมากๆอะเขา
ครับ
spare ส่วนนี้ไว้ด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเผยออกมาเล็กๆอะแค่รู้สึกว่า spare ราคาทองก็สามารถ rebound ขึ้นได้
อืมครับ อย่างงี้เราจะวางแผนกันยังไงดี
ถ้าสำหรับวันนี้เราเล่น short ไปก่อนเราเล่น short ไปก่อนอาจจะเปิด
ครับ
short ที่2313ตรงนี้แหละเปิดเป็นไม้แรกแล้วก็เผื่อถัว2331สำหรับคนที่เล่นสั้นมากๆแล้วแบบไม่อยากเอาขยับ stop loss ไปไกลๆก็อาจจะ stop loss ไว้ที่2342ถ้าคนสายป่านยาวจะ
อืม
cover สำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้เผื่อ big surprise ของ BOJ เนอะ
อืม
ก็จะขยับแนว stop loss ให้สูงขึ้นจะเป็น2374แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือ trend rebound เพื่อลงแต่มันจะมีแนวถัวที่เพิ่มขึ้นถ้าเกิดเขาเซอร์ไพรส์จริงๆก็จะมีแนวถัวอีกจุดหนึ่งคือ23663ประมาณนั้น
ครับ อืมอืมอือฮึ แล้วไป TP กันแถวไหนครับ
TP สำหรับวันนี้เรามองแค่2296ค่ะถ้าลงมาก็จะมี 2,300 2296 แล้วก็ดูอีกทีว่า90หลุดไหมถ้าไม่หลุดเขาเด้งกลับแล้วค่อยไป short ใหม่ที่สูงขึ้น
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเขาหลุดเราก็ค่อยโฮมาปิด80 70ก็ได้แต่อย่าใกล้70มากหลังจากหลุด96เนี่ยอย่าใกล้70มากเพราะแนวนั้นมันอาจจะต้องมีรอบเด้งอยู่แล้ว
อือฮึ PPI คืนนี้เอฟเฟกต์ไหมครับ
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยเนาะ
ใช่ไม่ค่อย
ก็คือไป
ผ่านเรื่องใหญ่ๆไปแล้ว2เรื่องเหลือพรุ่งนี้อย่างเดียว
<chuckles> ครับครับ ก็ไปรอ BOJ พรุ่งนี้ทีเดียวเนาะ
ใช่รอ BOJ ผ่าน BOJ ก็แทบจะหมดแล้วนะคราวนี้ก็เทคนิคเพียวๆแล้ว
อา อะฮะทองไทยครับ
ถ้าเป็นทองไทยอยู่ในหน้ารอสะสมไม้แรกแล้ว 40,050 แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวเพราะฉะนั้นสะสมยังให้น้อยเปอร์เซ็นต์การสะสมน้อยก็อาจจะไม่เกิน 15% นะคะสำหรับคนที่เริ่มสะสมเนี่ยจุดนี้คือจุดแรก
อืม อือฮึ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นถัดไปจะเป็น 39,800 ถึง 750 spot จะอยู่ราว 228085 ประมาณนั้น
อือฮึ
ก็จะสะสมเพิ่มขึ้นจาก 15% กลายเป็นไม่เกิน 25%
ครับ
ก็คือ จะเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆที่เขาลงเพราะช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะดีเนาะบาทแข็งด้วย spot ย่อ
อืม
ก็จะได้ราคาที่แบบมันไม่แพงเกินไปอ่ะ
อือฮึ
ไม่แพงเกินความน่าจะเป็น
ก็เป็นช่วงสะสมใช่ไหมคุณโรซี่ช่วงนี้เนาะ
เป็นช่วงเริ่มสะสมเริ่มต้องสะสมแล้วคนที่จะเล่นรอบยังเล่นได้ไหมถามว่าเล่นได้เฉพาะจุดที่สำคัญอย่างเช่น 40,050 เด้งไปไม่เกิน250ขายออกแล้วก็มารอซื้อเล่นรอบใหม่ก็เป็น39ไปปลาย39,800อย่างเงี้ยเด้งขึ้นไปก็300
อืม
400 ก็ออก
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยถ้ายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวราคามันก็จะทำ Low ต่ำลง High ต่ำลงแต่มันเริ่มช้า
ครับ
มันไม่ได้รีบลงอะค่ะเพราะว่าบาทมันเป็นปัจจัยสำคัญอยู่
รอบเก็บเกี่ยวคำใหญ่ๆนี้ต้องอีกนานไหมครับใช้เวลาต้องรออีกนานแค่ไหนครับ
เชื่อว่าไม่นานแต่เรา spare ไม้อะ spare ไม้แค่ไม่กี่ไม้นะแต่เผื่อไปถึง 1,500 จากตรงนี้ลงไปนะก็คือยังมองเหมือนเดิมว่า
โอ้
38,500 ไม่หลุดในปีนี้แต่โอกาสจะได้เห็น 38,500 มันมีน้อยมากมันจะต้องเป็น worst case ก็เลยคิดว่าไม้ที่เราจะมองในอนาคตเนี่ยถ้าราคา
อืม
Gold Spot จะลงไปถึง 2,200 2,150 หมายถึง worst case เลยนะจะลงไปขนาดนั้น
อาๆๆๆๆๆ
ก็จะเริ่มที่ 40,050 อันนี้ก็จะไม่เกิน 15%
ครับ
39,800 ถึง 750 ไม่เกิน 25 แล้วก็ 39,400 เนี่ยเยอะหน่อย
อืม
30% เพราะหลังจากนั้นโอกาสจะได้เห็นมันน้อยลงแล้วแต่ถ้าได้เห็น
อืม
39 ก็สะสมเพิ่ม
อือฮึ
แต่ถ้าไม่ได้เห็นแล้วเขามีสัญญาณกลับตัวแล้วเนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เขาจะกลับขึ้นไปเลยราคาไทย
<chuckles> ผมกลัวว่าจะไปถึง39,400กระสุนจะหมดแล้ว <chuckles> คุณว่าทีนี้ <chuckles>
เราจะต้องเลือกเฉพาะจุดสำคัญแล้วก็ให้น้ำหนักเฉพาะจุดค่ะอย่าไปสะสมแบบว่าทุก100บาทหรือว่าทุก150มันไม่ใช่จุด
อืม
คือตอนเนี้ยค่ะ
ผมว่า ผมว่านักลงทุน เริ่มมีอาการกังวลนะคุณวิโรสินีคืออย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบพอลงมาแบบสมมติว่าเราลงโอเคเดี๋ยว 40,200
กังวลว่า อา
อะฮะเรากะว่าเอ้ยเดี๋ยวรอสัก40,100ค่อยเข้าเนี่ยพอมันดีดขึ้นไปแล้วพอถึง42ก็ดีดขึ้นไป rebound ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวนักลงทุนจะกังวลว่าเอ๊ะพอถึง39,800อย่างเงี้ยนะก็แบบเอ๊ะมันไม่ถึงจุดหรอกแต่ต้องเข้าไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอาการอย่างนี้ไหม
ต้องเป็นแบบนั้นค่ะเป็นแบบนั้นถูกต้องแล้วเพราะว่า
อืม
รอบเนี้ย spot ดูน่ากลัวก็จริง
อืม
ถามว่า spot ดูน่ากลัวก็จริงแต่ถ้าไปดูการกลับตัวของราคาไทยอะเหมือนจะเป็นรอบ ท้ายๆแล้วแหละที่เขาจะ
ลงมา
เล่นลงมาข้างล่างอะให้เราได้มีโอกาสเก็บเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกไม่ได้บอกว่าจุดไหนจะเป็น Low ต่ำที่สุดแต่จะบอกได้ว่าเออจุดเนี้ยน่าเก็บแต่เก็บไม่เยอะนะเพราะยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะ
อืม ต่ำสุดเนาะอืมๆๆๆๆ อืม
ถ้าวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าเกิดมีสัญญาณกลับตัวเราเก็บไป2ไม้สมมุติเราเก็บไปได้ 23,900 23,800 ถึง 750อะแล้วตอนนั้นมันยังไม่มีอยู่ๆราคาดีดขึ้นมา300แล้วกลับตัวพอดีอะอย่างน้อยคุณได้เก็บไปแล้ว
อืม
35% น่ะแล้วเวลาที่กลับตัวขึ้นจริงๆ
อาๆ
ไม่ใช่รอบที่เราจะมารอข้างล่างแล้วจะกลายเป็นเราจะต้องซื้อแพงขึ้นแต่เรามีตัวถัวด้านล่างที่ต่ำกว่าตอนกลับตัว
ครับ อืม อืมงั้น
ตัวนั้นแล้วอะเพราะฉะนั้นไอ้
อือฮึ
range ข้างบนสบายเลย
ครับ
ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะ
คือซื้อแล้วก็อย่ากังวลนะถือว่าซื้อแล้วก็ให้สบายใจไว้อะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
ถ้าเริ่มในจุดที่ดีไม่ใช่เริ่มแบบเราไม่ได้ไปเริ่ม 41,000 เราเริ่ม 40,050 อันนี้ไม่น่ากังวลค่ะราคาไม่ได้สูง
<chuckles> ครับ อา อาๆๆ ครับอือฮึๆ
ราคาไม่ได้สูงถ้าเปรียบเทียบกับเอ้ยเรามองเท่าไหร่เรามอง 45,000 แต่เรามองข้างล่างกรอบไม่เกิน 38,500
อืม
38,500 อย่างเงี้ยอันนี้ไม่สูงเลยอันนี้คือ
ครับ
เหมือนใกล้ๆขอบถ้วยอะข้างล่างแต่ยังไม่สุดของขอบแล้วก็เริ่มหน่อยเริ่มหน่อย
อาเข้าใจครับ อือฮึ RR มันก็ยังสูงกว่าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อือฮึโอเคครับขอบพระคุณครับคุณโรสินีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท Shining Gold Bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ GoldAround วันนี้อย่างที่คุณวิโรสินีบอกแล้วครับแม้ว่า dot plot จะออกมาค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับระหว่างเหลือ2ครั้งกับเหลือ1ครั้งแต่ราคาทองคำก็ไม่ร่วงหลุด 2,300 ดอลลาร์ลงไปนะครับอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือต้องการรอดูผลประชุม BOJ ในวันศุกร์นี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งทองคำเองช่วงนี้อาจจะมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนแล้วนะครับระยะสั้นเองก็ยังคงเป็น sideway down นะครับมีโอกาสพักตัวลงได้อีกหากจะรอบ rebound ก็ต้องมาดูละครับว่าผลประชุม BOJ จะสร้างเซอร์ไพรส์กับตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนทองไทยเองก็รอซื้อครับหลุด 40,000 ก็รอทยอยเข้าซื้อได้นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกกันมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ